ก็เลยเลยเดี๋ยวพาไปดูที่ภาพรวมตลาดสักหน่อยนะครับ เอส พี เอ็กซ์ โอ้โห เพื่อนๆ อันนี้มีมนะ เอส พี เอ็กซ์ หกพันเก้าร้อย มายังไงครับ top หนึ่งร้อย แล้วในตอนตอนนี้นะครับ วันนี้ขึ้นมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เพื่อนๆ ในปีนี้ขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห กี่ X เนี่ยนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ X แล้วนะเพื่อนๆสำหรับตัว เอส พี เอ็กซ์ หกพันเก้าร้อย นะครับนะก็ถือว่ายังขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องขึ้นมาใน ร้อยระดับแรกได้แล้วในตอนนี้นะครับนะแล้วก็มี เอ ดี เอ สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เอ็กซ์ โอ เอ็ม เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะ Fartcoin แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และหลายตัวตอนนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วกันโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้เราเขียวแรงเลยนะครับนะแต่ก็โอเคตอนช่วง เช้าๆนะครับนะช่วงตีสี่ตีห้าก็เริ่มมีอาการย่อลงมาบ้างนะครับนะสำหรับ Bitcoin นะตอนนี้ Bitcoin ก็อยู่ที่ เอ่อ เก้าหมื่นหกพัน นะครับนะเลยจะก่อนในนี้ขึ้นไปแต่เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ได้นะครับนะแล้วก็ตอนนี้มีการพักมาบ้างนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าคืนนี้จะ comeback กลับไปได้เลยหรือเปล่านะครับนะแต่ก็ถือว่าในช่วงสัปดาห์นี้ไม่ค่อยขึ้นแล้วกันเพื่อนๆใน Bitcoin ขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วก็ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาขึ้นมาเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแต่ถ้าเราดูในช่วงหนึ่งปีเนี่ยก็โอเคละ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังแรงอยู่แหละนะในตอนตอนนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ ยู เอส ดอลลาร์กันนะครับนะก็ถือว่าเมื่อวานนี้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะครับนะทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในรอบสองปีเลยเพื่อนๆถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับนะดอลลาร์แข็งขึ้นมาก็เป็นในเรื่องของการที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังจะมาแล้วนะครับในในวันในวันที่ยี่สิบนี้นะครับนะก็เป็นอีเวนต์สำคัญแล้วกันนะครับเพื่อนๆเป็นสมัยที่สองของโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งหลายคนก็คาดว่าแบบนี้ดอลลาร์น่าจะแข็งขึ้นไปนั่นแหละนะครับเพราะว่าน่าจะมีการกีดกันในเรื่องของการค้าต่างๆนะครับนะอันนี้เดี๋ยวต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ก็พอดอลลาร์แข็งเนี่ยหลายๆคนก็กังวลว่าเฮ้ยแบบนี้ บิตคอยน์จะลงหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์แข็งตลาดหุ้นต่างๆมักจะร่วงลงมาเช่นเดียวกันนะซึ่งถ้าเราดูชาร์ตดอลลาร์นะครับนะกับบิตคอยน์นะครับเราก็จะพอสังเกตเห็นนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์ร่วงลงมาเนี่ยบิตคอยน์ก็มักจะพัมขึ้นไปนั่นแหละนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ดอลลาร์ร่วง เอส แอนด์ พี หุ้นสหรัฐก็พัมอยู่แล้วนะครับนะซึ่งโอเคแหละบิตคอยน์ก็พัมไปตามๆหุ้นสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันในช่วงที่ผ่านมานะครับนะซึ่งถ้าเราดูเนี่ยที่ผมตีคิ้วเขียวตัวนี้ไว้ก็คือวันที่ทรัมป์รับตำแหน่งนะครับนะประธานาธิบดีในช่วงตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะก็คือตรงกับวันที่ ยี่สิบ มกราคมนั่นแหละนะครับซึ่งก่อนที่ทรัมป์จะรับตำแหน่งเนี่ยถ้าเราดูนะ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับนะก็แข็งค่าขึ้นมาเหมือนกันเลยฮะ แข็งค่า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 ขึ้นมานะครับแล้วพอรับตำแหน่งเปี้ยงก็เริ่มลงมาเริ่ม drop ลงมาเพื่อนๆแล้วก็หลุด trend line ซึ่งพอหลุด trend line ได้ปุ๊บเนี่ย รู้อยู่แล้วนะครับนะก็มีโอกาสจะส่งผลให้ Bitcoin pump ไปแรงๆแล้วกันหลังจากนั้นนะครับแต่ก็โอเคละระหว่างที่เขารับตำแหน่งเนี่ยอันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับในตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะซึ่งเราไม่รู้ว่าครั้งนี้รับตำแหน่ง วันที่ ยี่สิบ เนี่ยนะฮะจะมีอาการเป็นยังไงนะครับนะก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันนะครับแต่ถ้ามันจะเป็นเหมือนกับ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็แสดงว่ามันอาจจะพัมขึ้นไปพัมพัมพัมแล้วก็พอรับตำแหน่งอาจจะหลุดลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับในบิตคอยอาจจะร่วงลงมาแล้วไปแบบนี้ก็ได้อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็บางทีมันอาจจะไม่เหมือนก็ได้เพื่อนๆนะอันนี้เป็นแค่การคาดการณ์แล้วก็ให้ดูในเรื่องของย้อนหลังกลับไปนะว่าตอนที่โดนัลด์ทรัมป์รับตำแหน่งอาการบิตคอยเป็นยังไงนะครับถ้าเราดูเนี่ยตอนที่โดนัลด์ทรัมป์รับตำแหน่งวันที่ ยี่สิบ นะเพื่อนๆก็ถือว่าในช่วงนั้นเนี่ยราคาสะบัดอยู่พอสมควรนะขึ้นไปก่อนแล้วสะบัดสะบัดสะบัดแล้วค่อยมาขึ้นจริงๆเนี่ยประมาณสักแบบ ช่วงกุมภาเพื่อนๆกุมภาเนี่ยขึ้นจาก เก้าร้อยฮะ กุมภาขึ้นจาก เก้าร้อย ไปเป็น หนึ่งพันสามร้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ dip ลงมาจาก หนึ่งพันสามร้อย ลงมาเหลือ เก้าร้อย อีกทีนึงนะฮะ และจากนั้นนะค่อยขึ้นแรงๆตั้งแต่ในช่วงเดือนมานะครับเพื่อนๆหรือว่าเดือนสามนะครับนะ ก็คือ parabolic move ขึ้นจาก หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ขึ้นไปเท่าไหร่ถ้าเราดูม้วนแรกขึ้นไป สองพันเก้าร้อย สาม เอ็กซ์ เลยเพื่อนเปี้ยงเดียวรอบเดียว สาม เอ็กซ์ นะแล้วก็พักตัวลงมา แล้วก็ขึ้นต่อขึ้นไป สองหมื่น นะฮะโอเค ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับนะว่ารอบนี้จะยังไงแต่ก็ถ้ามันจะขึ้นเนี่ยก็ยังไง เรามาระวังนะครับนะในเรื่องของความผันผวนยังไงเกิดขึ้นได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับนะหรือว่าเวลาที่มันขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ใจดีกับเราที่ขึ้นเป็นเส้นตรงอยู่แล้วเนาะมันมีการ dip ลงมารอบนี้ dip ลงมา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทางฮะ เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่ารอบนี้ถ้าขึ้นจะ dip เท่าไหร่แต่ผมคิดว่า dip ก็ถือว่าเป็น gift แล้วกัน dip ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เป็นโอกาสแล้วกันนะครับถ้ามันเกิดขึ้นนะเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Stock to Flow กันบ้างนะครับนะก็ถือว่ามีการ price prediction ของทาง PLAN B ออกมานะครับนะอันนี้น่าสนใจมากๆเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราดูเนาะปกติแล้วราคา Bitcoin คือเส้นสีฟ้าๆตรงนี้มันจะล้อไปตามๆกันกับ Stock to Flow อยู่แล้วนะครับก็คือตัวเส้นสี ส้มๆตรงนี้เนาะขึ้นไปแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราดูตั้งแต่ในช่วง bull run ที่แล้วตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่เมษาเนี่ย พอมันหลุดลงมาเนี่ยมันก็ไม่เคยกลับ catch up ขึ้นมาตามเทรนด์ตรงนี้ได้เลยฮะ ไม่เคยได้เลยนะคือหลุดมาลงมาห่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันในช่วงช่วงนี้นะครับเพราะถ้าเราดูปกติแล้วมันจะไปล้อๆกันตามๆกันเสมอๆนะฮะ ล้อๆตามๆกันจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละที่เริ่มไม่ไปตามกันนะครับนะก็คือเป็นช่วงที่แบบ bear market การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในช่วงนี้ที่ผ่านมาเนาะซึ่งรอบนี้เราก็ยังลุ้นอยู่นะครับนะว่ามันจะ catch up กลับขึ้นไปได้หรือเปล่าโดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์ที่มานะครับนะซึ่งถ้าเราดูตอนปี สองพันสิบเอ็ด ที่โดนัลด์ทรัมป์มาโอ้โหเราเห็นอยู่แล้วนะฮะว่าเรียกได้ว่า ไปตามกับ Stock to Flow หล่อๆเลยฮะ ซึ่งถ้าเราดู prediction ของทาง PLAN B นะครับนะในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ถือว่ามีลุ้นเหมือนกันนะครับที่ ราคาจะกลับขึ้นไปอยู่ในโซนของทาง price prediction ของ Stock to Flow นะครับนะก็คือระหว่าง สองแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านนะฮะ หรือว่าเฉลี่ยเนี่ยเราๆ ห้าแสน โอ้โห สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อน ห้าแสนนั่นก็อีก ห้า เอ็กซ์ นะครับในปีนี้ถามว่าเป็นไปได้หรือเปล่า ห้า เอ็กซ์ ก็เป็นไปได้นะครับนะไม่ใช่ว่าจะ ดูผิดเพี้ยนอะไรแต่อย่างใด ซึ่งการ prediction นี้นะครับมีมาตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับนะก็ถือว่ามีลุ้นแล้วกันเพื่อนๆในเรื่องของราคา Bitcoin นะครับเพราะว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือว่าเป็นไปตามที่ prediction เอาไว้นะครับนะ หนึ่งแสนเหรียญนะครับนะซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูนะว่ารอบนี้จะถึง ห้าแสนเหรียญหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยในช่วงกุมภาเนี่ยนะฮะกุมภาเนี่ยก็น่าจะประมาณแสนห้าอันนี้คือแบบ zoom in เข้าไปนิดนึงแล้วกัน จะได้พอรู้ว่าเป็นยังไงนะครับนะแต่จริงๆเขา prediction เดือนธันวาคมว่าแสนห้านะแต่ก็ fail ไปนะครับอยู่ที่แสนแปดพันแค่นั้นเองนะครับก็มกราคมจริงๆเขา prediction เอาไว้ที่ สองแสน แต่ก็อาจจะไม่ถึงอาจจะประมาณสักแสนสอง แล้วก็กุมภาเนี่ยแสนห้านะครับเพื่อนๆมองกันยังไงมกราคมแสนสองได้หรือเปล่ากุมภาแสนห้าได้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์แล้วกันหรือ ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า จะขึ้นไปใน range ของตัว stock to flow model ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ถ้าเราดูนะ โอ้โห ถ้ามันกลับขึ้นไปได้เนี่ย โอ้โห แต่ผมว่ามันจะช้ามันช้ามันจะชันมากเลยนะ ถ้ามันกลับขึ้นไปได้แบบนี้นี่ก็คือแบบบ้าเลยนะเพื่อนแต่ก็ ไม่รู้สินะครับนะ แต่ถ้ามันขึ้นแบบนี้ผมว่าชาร์ตมันจะดูชันแปลกๆนะ คือมันจะ move ขึ้นแบบนี้เลยคือ parabolic move เลยนั่นแหละนะครับ คือขึ้นแบบเร็วๆ แล้วก็ อาจจะจบรอบไปเลย ถ้ามันขึ้นขนาดนี้นะ เดี๋ยวต้องรอดูเนาะ ถ้าขึ้นไป ห้าหกแสนในปีนี้มันจะคราฟกราฟมันจะชันมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องไปว่ากันนะครับ แต่ถามว่ามันเคยชันแบบนี้หรือเปล่า ก็เคยเกิดแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับนะ เดี๋ยวต้องรอดูเนาะว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้า Bitcoin มาจริงเนี่ยก็ต้องรอดู altcoin แล้วนะว่า altcoin season สองจุดศูนย์ จะมาหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะมาแล้วเนาะถ้า Bitcoin ขึ้นนะฮะเมื่อวานนี้เราเห็นแล้วนะ Bitcoin pump altcoin pump กันจุกกระจายเลยนะเพื่อน แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราดูในเรื่องของตัวเอ่อ altcoin market cap นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะจะ break out จริงๆ break out ไปแล้วแหละในตอนตอนนี้ ซึ่งถ้าเราดูนะครับ market cap ของ altcoin ที่เอา top สิบ ทิ้งไปเลยเนี่ยก็ทำ cup and handle ใหญ่ๆแล้วเนาะแล้วก็มีโอกาสจะถึงประมาณสัก หกแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในเรื่องของ market cap นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ล้านนะครับนะอีก สามแสนล้านจะเข้ามาหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นก็แสดงว่าเอาคอยจะพัมกันต่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเรา zoom in เข้าไปประมาณสัก time frame หนึ่ง day เนี่ยก็เบรกไปเรียบร้อยแล้วแหละในตอนตอนนี้นะครับนั่นจริงเบรกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับนะซึ่งก็หล่อๆมาแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยก็อารมณ์แบบทำในเรื่องของตัว inverted and shoulder หล่อๆอยู่เหมือนกันในณขณะนี้นะครับนะซึ่งถ้าเบรกขึ้นไปก็ มีลุ้นอยู่นะครับนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเอาคอยจะขึ้นยังไงบิตคอยต้องขึ้นนะครับถ้าบิตคอยไม่ขึ้นก็ยากที่เอาคอยจะไปนะครับแล้วถ้าเอาคอยไปรอบนี้ยังไงจ้องจ้องมีมเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะฮะเพราะว่าล่าสุดมีการ prediction เนาะของทาง Polymarket นะฮะก็มองเนาะว่า SOLANA ETF จะเกิดมานะครับนะในปีปีนี้น่าจะน่าจะเกิดได้นะฮะตอนนี้ก็พุ่งไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับนะอ่ะก็ถือว่าเป็นการ prediction แล้วกันว่า SOLANA ETF จะมาในปีนี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมาจริงหรือไม่ แต่ก็ตอนนี้ตลาดดูเหมือนว่าจะเริ่มมองว่ามันจะมาจริงๆนะครับนะเพราะว่าเราเห็น Ethereum มีแล้วเนาะต้องรอดูนะครับ Solana จะมีหรือเปล่า เพราะว่าการเปลี่ยนผู้นำกลตคนใหม่เนี่ยน่าจะส่งผลที่ดีต่อการ approve SOLANA ETF ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็ถ้าเรามอง Solana ว่าจะมาเนี่ยยังไงจ้องจ้องกลุ่มมีมเอาไว้แล้วกันนะครับนะแต่ก็ตอนนี้โอเคมีมที่แรงๆก็คือ เอส พี เอ็กซ์ หกพันเก้าร้อย นะครับตอนนี้ก็คือแรงกว่า ห้าสิบหก กว่าบริษัท ที่เทรดในตลาดหุ้นสหรัฐอีกในตอนตอนนี้นะครับนะมีมนะเพื่อนๆมีมนะครับนะโอ้โห เอส พี เอ็กซ์ หกพันเก้าร้อยนะแรงกว่าบริษัทต่างๆอีกนะครับนะในช่วงช่วงนี้หรือว่า Market Cap สูงกว่าอีกนะเพื่อนๆไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับนะโอเคอ่ะก็ถือว่าตอนนี้มีมกำลัง comeback กลับมาหรือเปล่ายังไงจ้องๆกันให้ดีนะครับโดยเฉพาะถ้า Solana กลับมา มีโอกาสเหมือนกันนะครับและหากใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับอย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับมีข้อมูลต่างๆค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆแล้วก็มีกราฟต่างๆค่อนข้างสวยเยอะเหมือนกันก็ลองเข้าไปดูกันและหากใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อเสื้อนะครับอย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อเสื้อแล้วก็สั่งซื้อแก้วกันได้เลยนะครับนะอยู่ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้กดปุ่ม join support กันก็สามารถกดปุ่มจอยกันได้เลยเพียงวันละสิบห้าบาทเท่านั้นแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูที่ข้อมูลใน Discord กันได้นะครับนะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ